เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ให้ซ้ำกันเลย
ช่วยฉันด้วยนะเดี๋ยวพ่อรู้
จ้ะ
ผมนี่แหละที่จะพูดถึงอยู่แอบชอบมานานแล้วน้องเพ็ญศรีเนี่ยแต่ก็ไม่กล้าไปบอกรักเขาเพราะว่าน้องเพ็ญศรีเนี่ยเป็นลูกสาวพ่อปากก้าและวันเนี้ยพ่อปากก้าเนี่ยมาอยู่บ้านเลยเป็นโอกาสดีของผมไปแหลมเลยว่าจะบอกความในใจกับน้องเพ็ญศรี
นี่เพ็ญศรีเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวพี่ไอ้แหลมมาเดี๋ยวจะช่วยลุงด่า
เพ็ญศรี
โอ้ยมาพอดีเลยหล่อมากนิสัยก็ดีดี
โอ้มึงนี่น่าคบนะ มึงพูดเหมือนกูไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
เอาว่าพี่ดี
พี่แหลม
ทำทำอะไรกันอยู่เนี่ย
พี่นี่ตายยากจริงๆเลยเนาะ
เอาใช่พี่รีบตายไปไหนเลย
พี่แหลมฉันถามแกจริงๆเถอะแกไม่มีการมีงานทำหรือยังไงเนี่ยฮะแกมาหาฉันทุกวันเนี่ยใช่
เอาก็ไอเรื่อง การงานทำในบ้านเนี่ยพี่ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วแต่ที่พี่มาวันนี้พี่คิดถึงเป็นสีรู้ไหม
คิดถึงฉันนี่ไม่กลัวพ่อรู้หรือยังไง
คิดถึง จะกลัวอะไรกับคนเคยเห็นอยู่
พี่มาทำไมเนี่ย
ก็ที่พี่มาวันนี้เนี่ยพี่ตั้งใจจะมาเล่านิทานเป็นสีฟังอีกแหละ
เล่านิทานให้ฉันฟัง
ใช่
เอาอีกแล้ว
เพ็ญศรี
พี่แหลมฉันฟังจนเบื่อแล้วฉันฟังจนฉันเล่าแทนแกได้แล้ว
นี่จะบอกก่อนเลยนะนิทานเรื่องนี้ของพี่นี่ไม่เหมือนเรื่องก่อนๆนิทานเรื่องนี้ของพี่นี่มันต้องมีลูกคู่ด้วยเพ็ญศรี
ฮะ นิทานอะไรมีลูกคู่นะ
เพ็ญศรีอย่าไปฟังไปเถอะไปทำอะไรหลังบ้านเดี๋ยวพ่อมาอย่าไป
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฟังก่อนเรื่องนี้สนุกนะเวลาพี่แหลมพูดเลยเสร็จเพ็ญศรีคอยแต่แกแหละ
แกแหละ
เออง่ายๆใช่
ฉันต้องพูดใช่ไหม เอาได้ได้ได้
มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
แกแหละ
อ้าวเนี่ยง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวมันสนุกสนุกของมันในท้องเรื่อง
อ่า
นะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
แกแหละ
อยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
แกแหละ
รูปหล่อเอาการ
หลงตัวเองจังล่ะ
แกแหละ
และผู้ชายคนนั้นนะก็แอบรักลูกสาวเจ้าของบ้าน
แกแหละ
เออแต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นนะเขาก็เป็นคนดีด้วยนะเพ็ญศรี
ทำไมไม่บอกเล่า
แก แหละ
เออเพ็ญศรี
จ๋า
ทำไมทำไมเสียงเพ็ญศรีเป็นงั้นล่ะจ๊ะ
คุณสีเสียงแห้ง
อะไรนะ
คุณสีเสียงแห้ง
เสียงแห้ง
เสียงคุณสีแห้ง
อ๋อ สงสัยจะใช้เสียงเยอะแต่รู้เสียงไม่เสียนะ เป็นสีโอ้โหเป็นสีทำไมขาเป็นป้องอ้อยขนาดนี้เลยจ๊ะ นักวิ่งเก่าวะเนี่ยเอ้ยแต่ผู้ชายคนนั้นนะเขาเป็นคนดีด้วยนะ
แกแหละ
แอบรักลูกสาวเจ้าของบ้านก็คือเพชรเลย
ใครตีหัวมึง
แกแหละ
ไอ้ตี
จ้าจ้าพ่อ
มานั่งคุยอะไรฮะ
พี่แหลมเล่านิทานให้ฟังจ้ะ
มีงานมีการทำหรือเปล่า
มีจ้ะพ่อ
จะมีไปทำงานทำการเถอะอย่าให้พอเห็นอย่างนี้อีกนะไปเลย
จ้า จ้าจ้าจ้า
ไอ้แหลมทีหลังมึงไม่ต้องนัดตีหัวกูนะไปตีตีเข้ากกหูเลย
นี่มึงนั่งคุยกับลูกสาวกูฮะ
ก็นั่งคุยกับน้องมั่งเป็นไรล่ะ
ลูกสาวคุยผู้หญิงมันเสียหาย
เสียหายแหละ
อ้าวใครเดินผ่านไปผ่านมามันไม่ดี
ก็มานั่งคุยเฉยๆแม่กูกินจังเลยทำไมเดือนนี้เมนไม่มาไงแก
วันนี้เราไม่ดี
อย่าเรียกใช้ข้าแล้วกันล่ะ
ไปพ้นหน้าเลย
เออไปแล้วล่ะโอ้ตีไม่ได้โกกหู
ไม่เรียกไม่ต้องมาเห็นหน้านะ
ไม่มาอยู่แล้วล่ะ
แหมนิทานอะไรของมึงนักหนาฮะ
แกอยาก
วันวันกูเห็นมันแต่เรื่องเดิม
แกอยากฟังพระนิทานอ่ะ
ๆไม่อยากอ่ะ
แน่ใจ
อ๋อ
และก็คืออย่าวีโอคอหากูนะ
ไปเลย
ชอบคอมาอีตัวเนี้ย